สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาเที่ยวเพชรบูรณ์กันนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวกันนะคะ ก็จะบอกว่าด้วยความที่เรารักต้นไม้ใช่ไหมเราก็เคยเป็นสายกุหลาบมาก่อนนะคะ เป็นสายสมุนไพรมาก่อนนะคะ ที่นี่สวยมากสวยมากสวยมากจนต้องพาเพื่อนๆอะมาเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ ก็ นี่กระถางนี้เลยค่ะ กระถางนี้คือจริงๆกระถางที่เราอยากได้เองนะคะ แต่ว่างบสูงมากนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะนี่ มีโรสแมรี่นะคะ มีดอกไม้ มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านนู้นเขาก็จะมีเป็นจัดแคมป์บางๆนะคะ ทางนู้นเลยค่ะ เป็น cooling กอเบอเริ่มเลย เด็กๆพาไปดู cooling เนาะไหน cooling คะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะ cooling อันนี้ cooling นะคะ cooling แล้วก็ จริงๆที่เนี่ย แบบอากาศดีมาก ตอนนี้เนี่ยแบบที่แพรยืนอยู่เนี่ย คิดว่าน่าจะมีอยู่ที่ประมาณ 21 องศา น่าจะประมาณนี้นะ รู้สึกได้ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูโรสแมรี่กอใหญ่มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็มีดอกกุหลาบ ซึ่งแบบพอมันอยู่ในอากาศเย็นอะคือสวยมาก คิดว่าเจ้าของน่าจะดูแลดีมากด้วยอะค่ะ ใบมันเลยนะคะ ใบมันเขียวดอกสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
หนูกลัว
แป๊บหนึ่งนะคะลูก กอนี้คือ Amazing มากค่ะทุกคน ดอกออกทั้งแบบ ทุกจุดเลยอะค่ะโรสแมรี่นะคะ อย่าไปเด็ดค่ะ ดมได้ค่ะ น้องพี่พิมพ์อันนี้มีกลิ่น น้องพี่พิมพ์ลองดมดูลูก ใช่ พี่ชาลองดมดูค่ะ มีกลิ่นนะคะ หอมไหม คุณโรสแมรี่ อ่ะอันนี้นะคะ ถ้าจากที่แบบจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคุณทอฟฟี่นะคะ
ใช่ คน
สวยมากดู
นี้ชื่อแบบ
สวยมาก อันนี้คือชื่อทอฟฟี่ค่ะ
ทัฟฟี่
ส่วนคนนี้น่าจะเป็นคุณมูแลงเดอลากาเลตคิดว่านะ คิดว่าน่าจะเป็นคุณมูแลงนะคะ เพราะว่าแบบดอกส้มแล้วก็กลมใหญ่มากนะคะ ส่วนคนนี้
ก้มใหญ่ไม่มาก
จริงๆอ่ะออกมาเป็นกลมๆอีกแพรว่าน่าจะเป็น
ยาบูจู
คิดว่านะ น่าจะเป็น ยาค่ะ มองเคอร์
รอ สแมรี่
rose
รอส
rose no no rosemary is over there อันนี้คือ rose เฉยๆค่ะ อันนี้คือ rose เฉยๆ สวยมาก คือดอกเขาสมบูรณ์มาก
โรสแมรี่
แล้วลองสังเกตใบอย่างนี้นะคะ ก็คือต้องดูแลหนักมากเลยอะค่ะ
โรสแมรี่
ถึงแบบสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะคะ
โรสแมรี่ โรส
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูตรงอื่นนะคะ มีใบเงินใบทองอยู่ตรงนู้น พวกนี้เป็น silver oak หมดเลย อันนี้คือสวนที่แบบสำหรับแพรคือสวยมาก แล้วก็ด้วยอากาศดีมากๆอะนะคะ อะไรคะ
ขนมค่ะ
กินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ รับเร็ว รับค่ะ ขอบคุณค่ะเอาไปวิ่งดูซิพี่เขามีอะไรให้กินมั่ง
อันนี้กินที่ไหนอ่ะ
มีมาม่าให้กินด้วย
ฮะ
มีมาม่าให้กิน
อุ๊ย มีไข่ด้วยเหรอ ใส่ไข่ได้ด้วยเหรอ
ใส่ไข่ได้
เอ้ย จริงเหรอ เอาแล้วโซจูนี่ก็ได้เหรอ
ซื้อค่ะซื้อ
อ๋อ เอาแล้วมาม่าล่ะซื้อ
มาม่าฟรีค่ะ
เอาแล้วไข่อ่ะ
ไข่ฟรี
อ่า น่ารักจัง
เฮ้ยแพรนี่กระถางนี่ใครอยากได้ปะ
เออใช่
และเมื่อเดินเข้ามาในห้องพักนะคะ เราก็เจอวิวที่สวยมากเลยอะค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็เจอว่ามีสระว่ายน้ำน้อยๆให้เรากับเด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีโต๊ะที่เอาไว้ก่อกองไฟได้นะคะ ถ้าเกิดโชคดีฝนไม่ตกเนาะ แล้วก็ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ
ก็เล่นได้แป๊บเดียว
อันนี้แพรแอบอัดให้ฟังตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าจะเป็นเสียงนกค่ะ ส่วนตอนกลางคืนน่ะจะเป็นเสียงจิ้งหรีด เสียงกบ คือมันไม่สามารถหาได้ฟังได้ในกรุงเทพเลยจริงๆอะค่ะ และอันนี้เป็นรูปดอกไม้ที่เราถ่ายไว้นะคะ ต้นเนี้ยที่บ้านแพรก็มีแต่ไม่ออกดอกออกผลขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโรสแมรี่ค่ะ มีดอกทุกต้นเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหงฟู่หน้าบ้านพักนะคะ สวยมากเลยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถางของเราที่อยากได้มากๆเลย เก็บงบไว้อยู่นะคะ ตรงนี้เป็นของส่วนกลางค่ะ สามารถมาทำบาร์บีคิวได้ น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดริปกาแฟนะคะ สามารถมาสั่งได้ตอนเช้าค่ะ นี่เป็นวิวตั้งแต่เราเดินเข้ามาแบบอึ้งไปเลยค่ะทุกคน อากาศก็เย็นมากเลยค่ะ 21 องศา ส่วนจอทีวีในห้องเขาไม่ได้ใช้เป็นทีวีนะคะ เขาใช้เป็นโปรเจคเตอร์ฉายขึ้นผนังไปเลยค่ะ เด็กๆก็ดูเพลินเลยค่ะ และที่นี่ก็คือ Thunwa the campsite นะคะทุกคน อยากจะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเพชรบูรณ์แล้วมาพักที่นี่มากๆเลยอะค่ะ ดีจริงๆนะแพรเนี่ยมาพักเพชรบูรณ์หลายที่แล้ว แต่ที่เนี่ยคือดีที่สุดเลยค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ